สวัสดีครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ล้วงจุดลับนะครับ วันนี้ จาก EP ก่อนนะครับ ก็หลังจากเรียนกับเรื่องการนอนเนาะก็มีน้องๆนะครับ ส่งคำถามเข้ามาแล้วก็อยากให้ผมทำเกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกายนะครับ เรื่องเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องการออกกำลังกายนะครับ ว่าที่เขาเชื่ออยู่สิ่งที่เขาคิดอยู่เกี่ยวกับการออกกำลังกายเนี่ยมันถูกต้องไหมนะครับ ก็ในวันนี้นะครับ ผมก็เลยเชิญโค้ชหมีนะครับเทรนเนอร์ประจำมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกายกับทางรายการเรา EP นะครับ สวัสดีครับโค้ชหมีครับ
สวัสดีครับ
คุณพร้อมจะให้ผม ล้วงจุดลับหรือยังครับ
ไม่พร้อมครับ โอเคสวัสดีครับผมชื่อหมีครับ เป็นคนที่ออกกำลังกาย บ่อยมากนะครับไม่ใช่โค้ชครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นเทรนเนอร์ของมอเชียงใหม่นะครับเป็นแค่ออกกำลังกายบ่อยครับ แล้วก็พอมีความรู้บ้างก็เลยจะนำความรู้ที่ผมมีเนี่ยสั่งสมมาแชร์ให้กับทุกคนได้ดูครับ
ครับก็หลังจากที่เรารู้จักกับคุณหมีนะครับ คนที่ชอบออกกำลังกายเป็นประจำนะครับ ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่คำถามแรกกันเลยนะครับคำถามแรกครับคือมีน้องๆครับ ถามเข้ามาว่าผมเนี่ยอยากลดน้ำหนักมาก ก็เลยซิทอัพนะครับวันละ100-200 ครั้งเนี่ยทุกๆวันเลย คิดว่าการกระทำแบบนี้ครับ การออกกำลังกายแบบนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือยังครับ
ก็จริงๆแล้วออกกำลังกายมันก็ ไม่มีถูกไม่ผิดนะครับแค่ลุกขึ้นมาออกกำลังกายก็ดีแล้วครับแต่ว่าการออกท่าเดิมซ้ำๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ดีกับตัวเขาโดยเฉพาะถ้าออกแต่ซิทอัพอย่างเดียว100 ครั้ง ทุกวันประมาณเนี้ยครับกล้ามเนื้อส่วนนั้นก็จะไม่พักเนอะมันก็จะอาจจะให้กล้ามเนื้อ อักเสบได้แล้วก็บาดเจ็บได้มานะครับ
เป็นความเชื่อที่ผิดใช่ไหมครับ
ก็จะเรียกว่าไงก็ได้ครับ
ช่วยแนะนำได้ไหมครับ ถ้าจะต้องทำให้มันถูกวิธีมากกว่านี้เนี่ย มันทำยังไงได้บ้างครับ
ก็ควรจะเลือกออกกำลังกายเป็น routine เนอะแล้วก็ให้ออกกำลังกายหลายๆส่วนเช่นแขนอก หลังท้องขาแบ่งออกกำลังกายแต่ละส่วนวันหนึ่งสองส่วนวันหนึ่งสองส่วนหรือวันหนึ่งหนึ่งส่วนหรือว่าวันเดียวทุกส่วนเลยก็ได้ครับแต่ว่าควรออกครบทุกส่วน ก่อนนะครับ
อ๋อ ก็คือ ถ้างั้นที่ผมเข้าใจถูกก็คือการออกกำลังกายเนี่ยก็คือเป็นการออกให้ครบทุกส่วนไม่ใช่ใช่ไหมครับ คือไม่ใช่แค่ออกแค่ซิกแพคอย่างเนี้ยอยากมีซิกแพคก็ออกซิกแพคอย่างนั้นคือไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าโดยตัวผมแล้วนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยก็คิดแบบนี้เหมือนกันนะครับ คือเป็นความคิดที่ทุกคนสามารถคิดได้นะครับ ก็ในตอนนี้เราก็มารู้แล้วว่าในความจริงแล้วสิ่งที่ถูกต้องคือมันแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเอาคำถามต่อไปเลยแล้วกันนะครับ คือมีคนอยากลดน้ำหนักอีกเหมือนกันน้องทางบ้านมีคนอีกคนหนึ่งอยากลดน้ำหนักเหมือนกัน
อืม มีคนแล้ว
ใช่ครับ ก็ช่วงนี้เทรนกำลังมาครับก็
อ๋อ
ใช่ใช่เขาก็เลยบอกว่าเขาอยากลดน้ำหนักเขาก็เลยกินข้าวแค่วันละมื้ออย่างเดียวเลย ไม่กินอะไรอย่างอื่นเลยกินแค่มื้อเดียวแล้วก็พอเลย คิดว่าการกระทำสิ่งนี้เนี่ยเป็นความเชื่อหรือการกระทำที่มันถูกต้องไหมครับ
เอาจริงๆวิธีการลดน้ำหนักมันก็มีได้หลายทางนะครับซึ่งขอพูดเลยว่าผมก็เคยเห็นเหมือนกันที่มีคนบอกว่าเขากินอาหารแค่มื้อเดียวเขาสามารถ ลดน้ำหนักได้ซึ่งผมไม่รู้รายละเอียดนะเพราะว่าไม่เคยตามว่าเป็นยังไงมันก็จะมีอาจจะมีรายละเอียดของเขาคืออาจจะกินเยอะเป็นมื้อที่กินเยอะกว่าปกติก็ได้ซึ่ง
อืม
ก็อาจจะได้เหมือนกันแต่ว่าผมก็ไม่แนะนำให้ทำอย่างนั้นมากกว่าเพราะว่าอย่างแรกเลยคือจะทำให้ พลังงานในร่างกายแต่ละวันเนี่ยไม่เพียงพอนะแบบ ต้องทนหิวมาทั้งวันอะไรเงี้ยเราควรจะกินให้ครบ3มื้อเป็นปกติถ้าอยากลดน้ำหนักจริงก็การตัดแคลอรี่ก็เป็นตัวเลือกที่ทำได้ครับแต่ว่า ไม่ใช่ตัดจนมันเยอะเกินไปตัดแค่นิดๆหน่อยๆก็พอถ้าตัดจนมากเกินไปเนี่ยร่างกายเราพอเจออย่างเงี้ยบ่อยเนี่ยมันก็จะเข้าสู่ระบบแบบ คล้ายๆประหยัดพลังงานหรือว่าโหมด save พลังงานเนอะมันก็จะเป็นโหมดที่แบบทำให้ร่างกายเราเนี่ยเผาผลาญพลังงานน้อยลงมากๆแล้วก็เมื่อทานอาหารอะไรเข้ามาเนี่ยมันก็จะเก็บเป็นสะสมเป็นไขมันทันทีเลย ซึ่งเป็นเหตุผลให้ หลายๆคนเนี่ยเกิดอาการเรียกว่า Yo-Yo Effect นะคือเริ่มกินน้อยๆมากๆปุ๊บร่างกายปรับเป็นสู่โหมดนั้นปุ๊บแล้วพอกินเยอะๆเนี่ยกลายเป็นตัวพุ่งขึ้นมาแบบอยู่ๆก็อ้วนขึ้นมาแบบทันทีเลยแบบทันที่แบบแค่กินเยอะขึ้นมาทีเดียวซึ่งเขาเรียกกันว่า Yo-Yo Effect ประมาณนี้ครับเราควรค่อยๆปรับไปเรื่อยๆถ้าสมมากมันก็ทำได้ไม่นานครับมันแบบค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเริ่ม ก็จะดีกว่าครับ
ก็หลังจากที่ได้รับความรู้เกี่ยวกับจากคุณหมีไปนะครับผมก็สรุปได้ว่าการลดน้ำหนักที่ดีเนี่ยอย่างน้อยคือการกินมื้อเดียวเนี่ยมันก็สามารถกินได้ถ้ามื้อนั้นให้พลังงานเพียงพอต่อวันถูกไหมครับ
จะเรียกอย่างนั้นก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นการทานที่ถูกต้องที่มีการคิดมาอย่างดีแล้วผมว่าก็ทำได้เหมือนกันสิ่งสำคัญเลยคือต้องกินโปรตีนให้ถึงครับ โปรตีนสำคัญมากๆ
เรื่องโปรตีนเหมือนกันครับก็ช่วยแนะนำช่วยเล่าให้ฟังได้ไหมครับการกินให้เพียงพอให้ถูกต้องเนี่ยเราต้องดูจากอะไรหรือเราต้องคิดยังไงครับที่จะกินให้เพียงพอครับ
ก็ง่ายๆนะครับน้ำหนักคุณเท่าไหร่ก็กินโปรตีนเท่านั้นแหละครับคือสมมติน้ำหนักคุณ70ก็กินโปรตีน70กรัม ก็จะสามารถ คงสภาพกล้ามเนื้อได้แต่ถ้าอยากเพิ่มกล้ามเนื้อมากขึ้นก็ให้ทานประมาณ 1.5 ถึง 2 เท่าโปรตีนที่เคยทานคือสมมติน้ำหนัก70ใช่ไหมก็ทานโปรตีนสัก130 ถึง 140ประมาณนี้ทำให้ร่างกายสามารถนำโปรตีนส่วนนั้นไปสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มได้
ครับก็สำหรับ EP นี้นะครับเราก็ได้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับการออกกำลังกายไปมากพอสมควรแล้วนะครับสำหรับนี้ก็ขอบคุณครับเจอกันในรายการต่อไป
อ๋อ แล้วก็ใครที่มีข้อสงสัย หรือว่ารู้สึกว่าสิ่งที่ผมพูดมาไม่ถูกก็สามารถ คอมเมนต์บอกข้างล่างได้นะครับส่วนถ้าใครที่รู้สึกว่าไม่ชอบวิธีการพูดของผมเลยรู้สึกว่าผมแม่ง พูดไม่รู้เรื่องมึงไปไหนก็ไป